สวัสดีค่ะ จูนะคะ วันนี้ก็นะคะ มีภารกิจนะคะ ภารกิจอะไรบ้างนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยได้มีนะคะคุณลูกค้านะคะอยู่ท่านหนึ่งนะคะว่าใช้จามาหมดไปละ แล้วก็คือวันนี้โทรมาสั่งเพิ่มนะคะ เป็นขวดที่สองแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยจูนก็เลยถาม คุณลูกค้าไปลูกค้าท่านนี้ที่เคย ลงไปในแชทในข้อความอะค่ะที่ว่าเราเรามีอยู่ก็คือคุณสาว คุณสาวเนี่ยขอเล่าประวัติแกนิดนึงนะคะ คุณสาวเนี่ยคือประวัติของแกเนี่ยคือขายอาหารตามสั่งนะคะ แล้วเขาเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเกิดปัญหาคือหน้าเนี่ยเป็นฝ้านะคะ อยู่กับแสงแสงแดดตลอดเลยไอ้แสงอ่าโทษนะคะคืออยู่กับเตาอะค่ะ คือเกี่ยวกับพวกคราบความมัน แล้วเป็นคนที่หน้ามันนะคะ แล้วก็คือทำให้เขาเนี่ยเกิดฝ้าขึ้นเต็มหน้าเลย แต่วันนี้คือตัว JunE เองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออปลื้มใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมแล้วเนี่ยคุณสาวเนี่ยใช้จามาแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็เลยถามกันไปแกบอกว่าเออเนี่ยใช้ดีมากเลย ถ้าใช้ถ้าใช้ไม่ดีเนี่ยคงไม่สั่งต่อขวดที่สองนะคะ วันนี้เราก็เลยนี่ภารกิจเรานะคะ ส่งจามาให้กับลูกค้า แล้วเดี๋ยวเราจะได้สัมภาษณ์คุณสาวด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่าใช้จามาแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยที่บอกว่าเป็นฝ้าเยอะเนี่ย จางลงแค่ไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปที่บ้าน วันนี้เราจะบุกถึงบ้านเลยค่ะ บุกถึงบ้านลูกค้าเลยเนาะตามมาเลยค่ะ เย้นี่นะคะ ค่ะนี่นะคะคือบ้านคุณสาวนะคะ หน้าบ้านติดไว้เลยค่ะ มีอาหารตามสั่งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะบ้านก๊อกก๊อกก๊อก
เนี่ยคนด้วยหาเขาหน่อย
มีใครอยู่ไหมคะ โอเค ตามเข้ามาเลยค่ะโอเค เข้ามาเลยค่ะ ตามมาเลยตามมาเลยอ้าว เห็นอะไรอยู่อย่างหนึ่งนี่ ซามาค่ะ สงสัยจะขวดแรกที่ใช้เนาะเลยเห็นมาส่งขวดที่สองยังไม่ได้แกะนะคะ อันนี้ขวดที่สองค่ะ เดี๋ยวตามมาคุยคุณสาวนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เป็นไงบ้างคะคุณสาวนี่กำลังทำกับข้าวให้ลูกค้าอยู่ใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะใช้จามาแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่เห็นสั่งเป็นขวดที่สองแล้ว
ใช้แล้วดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมแต่บอกว่ามีปัญหาเรื่องฝ้า
จ้ะ สิวกับฝ้าค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ คือนี่นะคะ อย่างที่บอกเนี่ยดูนะคราบนี่ค่ะคราบไขมันพวกคราบน้ำมันนี่แบบเยอะมากเลยนะคะ แล้วแบบอยู่กับหน้าเตาอย่างที่บอกนะคะ แล้วแบบ แล้วเป็นไงคะแล้วหน้าตาเนียนใสไหมคะแต่ดูหน้าใสขึ้นกว่าเดิมเนาะใส
ใสขึ้นเยอะเลย เด็กขึ้นด้วยค่ะ
อ่าเด็กขึ้นด้วยนะไม่ธรรมดาจามาบอกแล้ว
นะ
จามาไม่ธรรมดาแล้วสามีหลงไหมคะ
หลงค่ะ
หลงด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บอกมีฟิโรโมนนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ยังไงล่ะ เป็นที่ตัวเราด้วยหรือเปล่า อาจจะไม่เหมือนกับทุกท่านเนาะแต่เราอาจจะแบบว่าเออประมาณเป็นส่วนตัวละกัน เราคิดว่าตัวฟิโรโมนเนี่ยมันก็ช่วยได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ อาจจะดึงดูดเพศตรงข้าม แต่อาจจะไม่ได้แบบเต็มร้อย แต่ก็คือก็โอเค เพราะว่าด้วยกลิ่นเป็นไงคะกลิ่น เป็นไงหอมใช่ไหมคะคือเย้ายวนมากแล้วตกกลางคืนนี่แบบออกมาเต้นไหมคะเย้ายวนเหมือนคลีโอพัตราหรือเปล่าไม่ใช่เนาะไม่ใช่
หอม
ไม่ใช่ล้อเล่นอ่ะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือนี่นะคะหน้าดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณสาวก็คือมี before after เนาะ
ค่ะ
ที่ว่าหน้าที่เป็นฝ้าเยอะๆเนาะโอเคนะคะก็นี่กำลังยุ่งอยู่ยุ่งทำกับข้าวให้กับลูกค้านะคะก็ยังไงเนี่ยก็จามานี่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวคุณสาวด้วยนะคะวันนี้เราก็เอาสินค้ามาส่งคุณสาวแล้วก็ได้เห็นแล้วผลลัพธ์นะคะจากหน้าที่ใสขึ้นเยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จูนมาเจอกับคุณสาวเนี่ยฝ้าเยอะมากนะคะตอนนี้ก็จางลงไปละโอเควันนี้ก็เอาสินค้ามาส่งแล้วนะคะไงขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปเพราะวันนี้เราได้
จ้า
มาสัมภาษณ์ลูกค้าแล้วนะท่านแรกนะคะเดี๋ยวจะมีท่านที่สองที่สามที่สี่ต่อไปเพราะว่าจามาเนี่ยเราบุกถึงบ้านค่ะเราลุยถึงบ้านเลยลูกค้าต้อนรับต้อนรับเราลุเราบุกค่ะ
ถึงไม่กลัวเลย ถึงไม่กลัวเลยค่ะ
ถึงได้กลัวเลยค่ะอย่างที่คุณสาวบอกนะคะเพราะอย่างที่บอกสินค้าใช้ดีอ่ะ ใช่ไหมคะก็ต้องบอกต่อเนาะถ้ายังไงเนี่ยลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ใช้จามานะคะก็อย่างที่บอกคุณจะเราอะกล้าท้าให้คุณพิสูจน์แต่คุณอะกล้าพิสูจน์กับเราหรือเปล่าแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย